สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเซลล์นิชาอีกแล้วนะคะ
วันนี้ก็มาพบกับเซลนิชานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ
วันนี้ก็จะพามาดูรถ
รถ Mu-X ตัวใหม่เลยค่ะ
Isuzu รุ่น Mu-X นะคะปี
นี่นะคะมาดูข้างหน้ากัน
2023 เลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้
นี่นะคะสวยมากเลย
สีขาวมุกราคาจะอยู่ที่ 1,560,000 บาทนะคะ
นี่ราคาจะอยู่ที่
รถแบบสวยๆกันเลยค่ะ
1,600,000
เดี๋ยวเราจะพามาดู
แล้วก็เป็นสีขาวมุกสวยงามมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ
รถกันนะคะว่าเป็นยังไงโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ โอเคไปเลยค่ะ แทนแทนแทนนี่เลยนะคะ ข้างในภายในรถ โอเค อันดับแรกเราก็มาดูที่แผงประตูรถกันก่อนนะคะ
นี่นะคะภายใน มีแบบ
แผงประตูรถก็จะเป็นแบบบุหนังหมดเลยนะคะ
หุ้ม หนังด้วยเบาะโอนะ
แล้วก็ข้างในพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม control ควบคุมความเร็ว
แล้วก็มีนะคะสวยงามมากเลย
แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเสียงที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะคูลแม็กเบาะหนังแบบคูลแม็กนะคะ กันความร้อนด้วยค่ะแล้วก็เรามาดูข้างหลังกันนะคะ
แล้วก็นี้เลยนะคะภายใน
ข้างหลังก็จะกว้างขวางมากเลยค่ะเนี่ยใส่ของได้เยอะมากเลย
กว้างมากเลย โอเคถ้าใครสนใจก็
เนี่ยค่ะก็มาดูคร่าวๆกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักมาหาเซลได้นะคะวันนี้เราก็ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทักมานะคะ